อ่าสวัสดีนะคะนักเรียนอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงฟังก์ชันกำลังสองกันไปนะคะ ซึ่งกราฟที่ได้เนี่ยก็จะหน้าตาเป็นกราฟแบบพาราโบลาใช่ปะแล้วก็เราก็ดูว่าลักษณะของกราฟแบบเป็นยังไง โดยการที่เราอะจัดรูปสมการให้อยู่ในรูป y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แบบนี้เนาะ ซึ่งเราจะบอกได้ว่ากราฟหงายหรือคว่ำนะคะ ให้ดูจากตัว a ด้านหน้าเนาะว่าเป็นเลขแบบไหน ถ้ามันมีค่ามากกว่าศูนย์มันก็จะเป็นกราฟแบบหงาย ถ้าน้อยกว่าศูนย์ก็จะเป็นกราฟแบบคว่ำ การดูจุดวกกลับหรือว่าจุดยอดของกราฟนะคะ ที่เป็นอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือส่วนที่เป็นแบบจุดต่ำสุดสูงสุดแบบเนี้ยเขาเรียกว่าจุดวกกลับ เราจะดูจาก h กับ k เราก็จะตอบเป็นคู่อันดับ h k นั่นเอง ส่วนแกนสมมาตรก็คือเส้นที่ลากผ่านจุดวกกลับหรือว่าจุดยอดนั่นเอง มันจะเป็นเส้นที่แบ่งครึ่งกราฟเนาะ เวลาเราตอบเราก็จะตอบเป็นสมการ x เท่ากับ h ดังนั้นเราดูจากจุดวกกลับได้เลย x เท่ากับ h ส่วนค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดของกราฟนะคะ ถ้าเป็นกราฟหงาย เราก็จะได้ค่าต่ำสุด ก็จะเป็นค่า y คือตัว k นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นกราฟคว่ำจะเป็นค่าสูงสุดก็จะใช้ตัว k เช่นเดียวกัน อ่ะ คราวนี้เราก็เลยลองทำไปแล้วก็คือจัดรูปสมการเนาะ จาก y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตัวนี้ที่เราได้มาสามารถจัดเป็นรูปนี้ได้ พอจัดได้ปุ๊บเราก็จะตอบแต่ละอย่างได้แล้วว่าหงายหรือคว่ำจุดต่ำสุดสูงสุดเป็นเท่าไหร่ สมการแกนสมมาตรเป็นเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้เราจะพบว่าวิธีการทำอ่ะมันค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ แล้วก็มันก็ต้องใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์ด้วยเนาะ ครูก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาพวกค่าสูงสุดต่ำสุดได้ สมการแกนสมมาตรได้ แล้วก็รู้ว่ากราฟเป็นหงายหรือคว่ำได้เช่นเดียวกัน จะมีอีกวิธีการหนึ่งก็คืออ่ะอันนี้นั่นเองเป็นวิธีที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถดูจากรูปสมการอันนี้ได้เลย คือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตัวนี้เลย อ่ะคราวนี้ยังไง เนื่องจากมันดูได้เลยอ่ะ มันก็จะไม่ยากและไม่ต้องจัดรูป วิธีการดูลักษณะของกราฟว่าหงายหรือคว่ำเราจะดูเหมือนเดิมเลย คือดูตัว a แสดงว่าเราจะดูด้านหน้า x กำลังสองค่ะว่า เออเครื่องหมายมันเป็นแบบไหน ตัวเลขเป็นแบบไหน ถ้ามันมากกว่าศูนย์เมื่อไหร่ อ่า มากกว่าศูนย์แสดงว่ามันเป็นบวกเนาะ เราจะได้ว่ากราฟเป็นกราฟ กราฟหงาย อ่ะ คราวนี้ถ้า a น้อยกว่าศูนย์แสดงว่ามันจะติดลบ ลบหนึ่งลบสองลบสามอะไรก็ได้ กราฟจะเป็นกราฟคว่ำ อ่าแสดงว่า a เนี่ยจะดูเหมือนเดิมเลย เหมือนวิธีแรกเลยที่เราเรียนคราวที่แล้ว คราวนี้จุดวกกลับจะเป็นยังไง จุดวกกลับหรือว่าจุดยอดก็ได้นะคะอ่าก็นักเรียนสามารถจำไปได้เลยเนาะ วิธีการหามันจะเป็นคู่อันดับนะคะ เนื่องจากเป็นจุด คู่อันดับตัวหน้าเราจะใช้เป็นลบ b ส่วน สอง เอ อ่ามันก็คือให้เอา a b c มาจากสมการตรงนี้แหละ โอเคไหม ก็จะได้เป็นลบ b ส่วน สอง เอ เดี๋ยวดูตัวอย่างอีกทีเนาะ ส่วนคู่อันดับตัวหลังจะใช้เป็นสูตร สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ อ่า อันนี้คือคู่อันดับตัวหลัง โอเค แล้วก็ใช้วิธีการแทนค่า แล้วก็จะได้เป็นจุดวกกลับเลย แกนสมมาตรมันคือการดูตรงจุดยอดแล้วเป็นตอบเป็นสมการเนาะ เป็นคู่อันดับตัวหน้า ดังนั้นแกนสมมาตรจะตอบ x เท่ากับตัวนี้เลยก็คือลบ b ส่วน สอง เอ อ่ะส่วนตัวนี้ค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุดเราจะดูที่ค่าของ y ก็คือคู่อันดับตัวหลัง ก็จะใช้เป็น สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ นั่นเอง อ่านักเรียนสามารถจำอันนี้หรือว่าจดอันนี้ไว้ในสมุดได้เลยนะคะ แค่แทนค่ามันก็จะหาได้แล้ว ดังนั้นมันก็จะค่อนข้างง่ายกว่าวิธีกว่าวิธีที่แล้วนะคะ โอเค มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างกราฟให้ดูนะคะนักเรียน จุดวกกลับก็คือตรงที่เป็นจุดยอดที่สุดนะคะ จุดที่ปลายสุดของกราฟนะคะ แกนสมมาตรคือเป็นเส้นที่อยู่ตรงจุดวกกลับพอดีเลยผ่าครึ่ง อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองเอาสูตรที่เรามีเนี่ยมาใช้ในการหาจุดวกกลับกันนะคะ แกนสมมาตรหรือว่าค่าสูงสุดต่ำสุดกัน เอ่อ ตัวอย่างของครูนะคะ จะมีแค่การหาจุดวกกลับเนาะ ซึ่งถ้ามันหาได้ก็ต้องตอบแกนสมมาตรได้อยู่แล้ว ตอบค่าสูงสุดต่ำสุดได้อยู่แล้วนะคะ อ่ะ ดังนั้นเรามาลองทำกันเลย อันนี้คือโจทย์เนาะ ให้หาจุดวกกลับของกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง y เท่ากับ x กำลังสองลบ สี่ x บวก สิบเอ็ด นะคะ คราวนี้วิธีการทำของเรา ครูจะให้นักเรียนเทียบกับสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้คือรูปทั่วไปของมัน คราวนี้เรามาดูก่อนว่า a b c เป็นอะไรบ้าง เริ่มจาก a a คือตัวเลขด้านหน้า x กำลังสอง a ก็จะเป็นเลข หนึ่ง b ล่ะ b จะเป็นตัวเลขด้านหน้า x เฉยๆตัวนี้ใช่ปะสังเกตว่าเครื่องหมายมันต่างกันนะคะ ดังนั้นเราจะใช้เป็นตัวนี้เลยก็คือ ลบสี่ และตัวสุดท้าย c เทียบเลย เครื่องหมายเหมือนกันอยู่แล้ว ดังนั้น c จะเป็นเลข สิบเอ็ด อ่าโอเคปะ คราวนี้จุดวกกลับของเรา คู่อันดับตัวหน้านะคะหรือว่าจะใช้เป็นสูตรจุดวกกลับเลยก็ได้ จุดวกกลับของเราจะหาจากคู่อันดับตัวหน้าจะเป็นลบ b ส่วน สอง เอ ตัวหลังจะเป็น สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ คราวนี้เราก็ลองแทนค่าแล้วก็จบเลยเพราะเรามี a มี b มี c อยู่แล้ว นะคะ อ่ะดังนั้นเรามาดูลบ b ส่วน สอง เอ ก่อนเนาะ อ่ะลบ b ส่วน สอง เอ ระวังตรงนี้ดีๆเนาะจุดที่มักจะผิดคือตรงนี้แหละลบ b ดังนั้นเวลาเราแทนค่าเราจะใส่เครื่องหมายลบไปก่อน จากนั้นเอา b มาใส่ b ก็คือลบสี่ อ่ะส่วน สอง เอ ก็คือสองคูณกับ a ก็คือเลข หนึ่งนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ออกมาเป็นลบเจอลบเป็น บวกก็คือสี่ส่วนสองคูณหนึ่งเป็น สอง สี่ส่วนสองก็จะตอบ สองนั่นเอง อ่ะอันนี้ได้คู่อันดับตัวหน้าแล้ว โอเคไหมคราวนี้คู่อันดับตัวหลังใส่สูตรลงไป สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ อ่ะแทนค่าลงไป c ก็ใส่สี่ก่อนเลย a คือ หนึ่ง c คือ สิบเอ็ด ลบกับ ก็ใส่เครื่องหมายลบ b กำลังสองก็คือลบสี่ตัวนี้ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะอย่าลืมใส่วงเล็บอ่ะเนาะ ส่วนด้วย สี่ เอ ก็คือสี่คูณกับเลข หนึ่งนั่นเอง อ่าคราวนี้เราก็คิดเลขออกมาเนาะ สี่คูณหนึ่งคูณสิบเอ็ดก็จะได้เป็นสี่สิบสี่ ลบกับ ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองลบสี่คูณลบสี่ก็จะได้ บวกสิบหก อ่ะแล้วก็ส่วนด้วยเลข สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ อ่ะก็จะได้ออกมาเป็นสี่สิบสี่ลบสิบหกก็จะได้เป็น ติดลบยี่สิบแปดใช่ปะ ส่วนสี่ ตัดเลขออกมาก็จะได้เป็น ลบเจ็ด นะคะ โอเคอ่ะคราวนี้เราก็สรุปและได้คำตอบและสำหรับสมการข้อนี้ y เท่ากับ อะไรนะ x กำลังสองลบสี่ x บวกสิบเอ็ด จุดวกกลับที่เราได้นะคะ คือ ตอบในรูปคู่อันดับนะคะ ก็จะเป็นคู่อันดับก็เอาอันนี้มาก่อนก็จะเป็นคู่อันดับสอง ลบ เจ็ดนั่นเอง อ่าโอเคข้อแรกนะคะ ใครที่ไม่ทันก็อาจจะกด หยุดดูก่อนก็ได้เนาะ ค่อยๆดูทีละบรรทัดนะคะ อ่ะโอเค อ่าโอเคตรงนี้ ครูใส่ตัวเลขผิดใช่ปะอ่ะย้อนนิดนึงย้อน ชึบชึบชึบโอเค สี่สิบสี่ลบสิบหกตรงนี้ต้องเป็นยี่สิบแปดหรือเป็นบวกปกติส่วนสี่นะคะคำตอบก็หารเลขได้เจ็ด ดังนั้นจุดวกกลับก็ต้องเป็นคู่อันดับสอง เจ็ดโอเค ครูเช็คคำตอบแล้ว อ่ะดังนั้นก็คือแค่จำสูตรแทนค่าสูตรก็จะหาได้แล้วนะคะ อ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะข้อสอง y เท่ากับลบ สอง x กำลังสองบวก หก x บวกห้า ใช้เทียบตัวแปรเหมือนเดิมเลยนะคะหา a b และ c ก่อน ดังนั้นข้อนี้ ครูเขียน a เลยเนาะ a คือด้านหน้า x กำลังสองจะเป็นเลขลบสอง b คือด้านหน้า x ก็คือเลข หก และ c จะเป็นเลข ห้า อ่า โอเคปะ ดังนั้น จุดวกกลับ นะคะจากจุดวกกลับเราจะได้เป็นลบ b ส่วน สอง เอ กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ ชึบ อ่ะแทนค่าเหมือนเดิมเอาตัวหน้าก่อนนะคะคู่อันดับตัวหน้า ลบ b ส่วน สอง เอ แทนค่าลงไป ลบ b ก็คือลบ เลขหกส่วนด้วย สอง เอ ก็คือสองคูณกับลบสอง ตัดเลขเลยก็ได้นะ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก อ่า ลบหารด้วยลบก็จะเป็น บวกได้ออกมาเป็นสามส่วนสอง โอเค ต่อไปมาดู สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสอง ส่วน สี่ เอ อ่ะแทนค่าลงไปเนาะ อ่ะ สี่ เอ ซี ก็คือสี่คูณกับลบสอง c เป็น ห้า ลบ b กำลังสองก็คือลบหกกำลังสอง ส่วน สี่ เอ ก็คือสี่คูณกับลบสอง ที่เหลือคือคิดเลขนะคะ สี่คูณลบสองคูณห้า สี่ สอง แปด แปด ห้า สี่สิบ ก็คือลบสี่สิบ แล้วก็ลบอีกหกคูณหกกำลังสองก็คือหกคูณหกได้ สามสิบหก ข้างล่างจะเป็นอะไรนะตัวส่วนข้างล่างสี่คูณลบสองก็จะได้เป็นลบ แปด ได้คำตอบออกมาลบสี่สิบแล้วลบอีกสามสิบหกเป็นลบ เจ็ดสิบหกส่วนลบแปด อ่า คราวนี้มันจะตัดเลขได้เนาะเป็นเลขคู่นะคะตัดเลขได้แม่สอง สอง สาม หกเหลือเศษหนึ่ง เป็นสิบหกเนาะสอง แปด สิบหก สอง สี่ แปด อ่าตัดต่อด้วยแม่สอง สอง หนึ่ง สองเหลือเศษหนึ่ง สอง เก้า สิบแปด ข้างล่างหารด้วยแม่สองเช่นเดียวกันสอง สอง สี่ โอเค ดังนั้นนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็น เศษ ระวังตรงนี้เนาะลบหารด้วยลบก็จะเป็น บวกนะคะดังนั้นคำตอบของเราจะตอบเป็นเศษสิบเก้าส่วนสอง อ่าโอเคได้คู่อันดับตัวหน้า คู่อันดับตัวหลังมาแล้วดังนั้น จุดวกกลับคำตอบของเรา คือ คู่อันดับ สามส่วนสองกับ สิบเก้าส่วนสองนะคะคู่อันดับสามส่วนสอง สิบเก้าส่วนสองนั่นเองนะคะก็จะเป็นคำตอบ เป็นจุดวกกลับนั่นเอง โอเค ดังนั้นก็ ฝากเนาะ ไปจำสูตรนะคะการหาจุดวกกลับนั่นเอง ถ้านักเรียนอยากหาแกนสมมาตร นักเรียนก็แค่เอาตัวหน้ามาตอบใช่ปะตอบในรูปสมการเช่นข้อนี้ถ้าหาแกนสมมาตรก็จะตอบ x เท่ากับสอง ถ้าเป็นข้อนี้อยากหาแกนสมมาตรก็ตอบ x เท่ากับสามส่วนสอง อยากหาค่าสูงสุดค่าต่ำสุด ข้อนี้ตอบเจ็ดอ่าข้อที่สองตอบสิบเก้าส่วนสอง แบบนี้นะคะ โอเค คราวนี้เราจะผ่านไป อ่าผ่านเลยผ่านเลย คราวนี้เราจะมาดูการหา จุดตัดแกน x ของกราฟฟังก์ชันกำลังสองกัน จริงๆวิธีการหาจุดตัด นักเรียนจะใช้วิธีการ เอ่อวาดกราฟก็ได้ แต่การวาดกราฟเนี่ยมันจะเสียเวลาเนาะต้องมานั่งแทนค่าหาว่ามันจะตัดตรงไหนซึ่งมันก็บางครั้งก็จะดูยากด้วย ดังนั้นอีกวิธีการหนึ่งที่ครูเคยสอนไปใช้หลักการเดียวกันเลย การหาจุดตัดแกน x ของกราฟ จุดตัดแกน x มันจะอยู่ตรงแกน x ถูกไหมแต่ละจุดจะอยู่บนแกน x ดังนั้นค่า y มันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์เสมอถูกปะ ดังนั้นเราก็จะใช้หลักการเดิมเลยการหาจุดตัดแกน x ของกราฟฟังก์ชันกำลังสองเราจะใช้วิธีการ แทนค่า y เท่ากับ ศูนย์นั่นเอง หลักการมีแค่นี้ นอกนั้นก็คือการแก้สมการ แทน y เป็นศูนย์แล้วดูว่า x เป็นเท่าไหร่ เราก็จะได้ออกมาเป็นจุดตัดนั่นเอง โอเค มาดูที่ข้อหนึ่งกันเลย โจทย์ก็คือจงหาจุดตัดแกน x ของกราฟของฟังก์ชันต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง f(x) เท่ากับลบ x กำลังสองบวก สิบ x ลบ ยี่สิบห้า วิธีทำ อ่ะ คราวนี้ นักเรียนบอก ครูบอกว่าให้แทนค่า y เป็นศูนย์ไง ทำไมฟังก์ชันที่ครูกำหนดให้ไม่มีตัว y เลย อ้าว ครูเคยบอกแล้วว่า f(x) นี่แหละก็คือตัว y อันเดียวกันนะคะ f(x) ก็คือ y นั่นแหละ ดังนั้น จากสมการที่เขาให้มา หรือว่าฟังก์ชันที่เขาให้มา ให้นักเรียนแทน f(x) เป็นศูนย์นั่นเอง อ่า ดังนั้นวิธีทำก็คือ แทนค่า f(x) เท่ากับศูนย์ อ่า จะได้ ได้อะไร เกิดอะไรขึ้น ก็แสดงว่าจะจับตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ก็จะได้เป็นลบ x กำลังสองบวก สิบ x ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์ เราก็จะใช้วิธีการแก้สมการ แยกตัวประกอบก่อนเนาะ แล้วก็แก้สมการนะคะ หาค่า x ออกมานั่นเอง คราวนี้เวลานักเรียนเจอแบบเนี้ย ด้านหน้า x กำลังสองมันเป็นเครื่องหมายติดลบ เราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ดังนั้นวิธีการก็คือให้นักเรียนคูณ ให้นักเรียนคูณลบหนึ่งเข้าไป ตลอดทั้งสมการนะคะ คูณลบหนึ่งเข้าไปตลอดทั้งสมการเกิดอะไรขึ้น เครื่องหมายมันจะเปลี่ยนค่ะ จากลบ x กำลังสองกลายเป็น x กำลังสองบวก สิบ x จะกลายเป็นลบ สิบ x ลบ ยี่สิบห้า จะกลายเป็นบวก ยี่สิบห้า อ่า ฝั่งขวาศูนย์คูณลบหนึ่งก็ต้องได้ศูนย์นั่นเอง คือพอมันเป็นบวกมันจะดูง่ายขึ้นนักเรียนในการแยกตัวประกอบของเรา อ่ะ พอนักเรียนเจอแบบนี้นักเรียนก็ลองคิดแบบหลักการง่ายๆก่อน ไม่รู้นักเรียนจำได้หรือเปล่าวิธีการแยกตัวประกอบ หลักการง่ายๆคืออะไรนะ ถ้ามันมีสามพจน์ ให้ดูตัวกลางกับตัวด้านหลังก่อนใช่ปะลองหาตัวเลขที่คูณกันได้ตัวท้าย บวกลบกันได้ตัวตรงกลาง อะไรที่คูณกันได้ ยี่สิบห้า แล้วเอามาบวกหรือลบกันได้ลบสิบ อ่า ซึ่ง ยี่สิบห้า มันก็มีแค่ไม่กี่วิธีที่มันคูณได้ ยี่สิบห้า ใช่ปะ มันก็จะมีแค่ ยี่สิบห้า คูณหนึ่ง หรือไม่ก็ ห้า คูณ ห้า แต่ถามว่าตัวไหนล่ะที่จะบวกลบกันได้ลบสิบ ยี่สิบห้า กับหนึ่งมันห่างกันเยอะไป ดังนั้นมันควรเป็นเลข ห้า กับ ห้า แต่เราใช้ ห้า กับ ห้า โดยตรงไม่ได้ เพราะว่าตรงกลางมันเป็นอะไร ลบสิบ ดังนั้นเลขที่เราจะใช้ควรจะเป็นลบห้ากับ ลบห้านั่นเอง เพราะว่าลบห้าบวกกับลบห้าขอเป็นบวกก่อนเนาะ ลบห้าบวกกับลบห้าเนี่ยมันจะได้เป็นลบสิบ ในขณะที่ถ้ามันเอามาคูณกัน มันจะได้เป็นบวกยี่สิบห้า ทันไหม แสดงว่านี่ไง มันคูณกันได้บวกยี่สิบห้า แล้วมันก็บวกลบกันได้ลบสิบ อ่า ดังนั้นตัวเลขที่ใช้เป็นลบห้ากับลบห้า ก็เลยแยกตัวประกอบออกมานะคะ เวลาได้มาปุ๊บ นักเรียนก็แยกตัวประกอบเลย ได้เป็นสองวงเล็บชนกัน ใส่ x ข้างหน้า ข้างหลังก็จะเป็นลบห้ากับลบห้าแบบนี้ จับเท่ากับศูนย์ แก้สมการออกมา นักเรียนแค่จับแต่ละวงเล็บใช่ปะ เมื่อมันคูณกันได้ศูนย์ จับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์ ก็คือ x ลบห้าเท่ากับศูนย์ หรือ x ลบห้าเท่ากับศูนย์นั่นเอง อ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น x เท่ากับห้า หรือว่า x เท่ากับห้านั่นเอง สรุปแล้วมันก็จะได้ x มาตัวเดียวถูกปะ ได้ค่าเดียวกันเลย คือเลขห้า โจทย์บอกว่าอะไรนะ ให้หาจุดตัดแกน x ดังนั้น จุดตัดแกน x คือ คู่อันดับ x เป็นห้า y เป็นศูนย์นั่นเอง สังเกตว่าข้อนี้กราฟจะเป็นพาราโบลานะ แต่ว่าจุดตัดแกน x จะมีแค่จุดเดียวคือ ห้า ศูนย์ นั่นเอง โอเค นะคะ หลักการทำก็จะมีประมาณนี้ แทนค่า y เป็นศูนย์ แยกตัวประกอบแก้สมการหาค่า x นั่นเอง อ่ะ โอเค อีกสักหนึ่งข้อนะคะ y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกหก y เท่ากับ สอง x กำลังสองบวกหก อ่า ดังนั้นวิธีทำใช้หลักการเดิมเลยนะคะ อยากหาจุดตัดแกน x ให้แทนค่า y เท่ากับศูนย์ สิ่งที่นักเรียนจะได้ออกมาคือ จับอันนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ถูกป่ะ เพราะ y เป็นศูนย์ ดังนั้นจะได้เป็น สอง x กำลังสองบวกหกเท่ากับศูนย์ มีเลขสองอยู่ข้างหน้า x กำลังสองใช้ และข้างหลังก็เป็นเลขคู่ด้วย ดังนั้นนักเรียนอาจจะดึงตัวร่วมสองออกมาก่อนก็ได้ สอง แล้วก็เปิดวงเล็บ x กำลังสองบวก ดึงออกแล้วใช่ป่ะ ดังนั้นคูณแล้วต้องได้หกเหมือนเดิม สองคูณสามนั่นเอง เป็นแบบนี้ ดึงเลขสองออกนะคะ จากนั้น สอง คูณอยู่กับวงเล็บตัวนี้ ดังนั้นถ้าเราย้ายข้างเราจะย้ายไปหารได้เป็น x กำลังสองบวกสามเท่ากับศูนย์ ศูนย์หารด้วยสองเนาะได้ศูนย์เหมือนเดิม ปรากฏว่าถ้าครูลองย้ายบวกสามอีกหนึ่งรอบ เอา x อยู่ฝั่งซ้ายใช่ปะย้ายบวกสามไปไว้ฝั่งขวาจะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ จากบวกก็จะกลายเป็นลบสาม เป็นไปได้ไหมเอ่ย อะไรยกกำลังสองแล้วได้ลบสาม ไม่มีทางถูกปะเพราะว่าเลขอะไรก็ตามยกกำลังสองมันจะได้เป็นบวกเสมอ ต่อให้มันเป็นเลขติดลบก็ตามถูกปะลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองก็จะได้หนึ่งเห็นปะยังไงก็ตามมันจะเป็นบวกเสมอ ดังนั้นอันนี้คือเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ ไม่มีทางเป็นจริงนะคะ ดังนั้นข้อนี้ถามว่าแล้วจะมีจุดตัดแกน x ไหม คำตอบก็คือ ไม่มีจุดตัดแกน x นั่นเองนะคะ เป็นไปได้นะนักเรียน เพราะว่ากราฟของเราอ่ะ มันอาจจะไม่ได้ตัดแกน x อ่ะนักเรียน มันอาจจะไม่ใช่กราฟกราฟนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นหน้าตาแบบอื่นก็ได้ แต่ว่าลักษณะของกราฟจะไม่ผ่านแกน x ก็คืออาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ เนี่ยโค้งแบบเนี้ย ก็ไม่ตัดแกน x แล้วถูกปะหรือต่อให้โค้งแบบนี้ ตัดแกน y ค่ะ นี่ผ่านแกน y แต่ไม่ผ่านแกน x แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะไม่มีจุดตัดแกน x นั่นเอง โอเค ดังนั้นวันนี้นะคะเราก็จะดูสองเรื่องด้วยกันเนาะ อันแรกก็คืออ่าทบทวนก่อน อันนี้อ่าเป็นการหาจุดวกกลับโดยใช้สูตรสูตรนี้เลย ดังนั้นนักเรียนจำอันนี้แล้วเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ลบ b ส่วน สอง เอ กับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ แกนสมมาตรจะตอบตามตัวหน้า ค่าสูงสุดต่ำสุดจะตอบตามตัวหลัง แทนค่าหาคำตอบได้เลย และอีกอันนึงคือการหาจุดตัดแกน x ใช้วิธีการแทนค่า y เป็นศูนย์ จากนั้นแยกตัวประกอบ แก้สมการ แล้วก็จะได้จุดตัดออกมานะคะ โอเค เดี๋ยวไว้คาบหน้านะคะ หรือว่าพรุ่งนี้เราก็จะมาดูโจทย์ปัญหากันต่อ แล้วก็เหลือฟังก์ชัน expo กับฟังก์ชันขั้นบันไดนะคะ ที่เหลือรวมเลยรวบยอดในคาบเดียวนะคะ โอเค